สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ เอาวันนี้เราเป็นวันพระใหญ่นะครับ เราไม่ได้ทำงานมา 2 วันแล้วนะครับ เมื่อวานกับวันนี้ครับ เมื่อวานนี้สารวัตรไปฉีดยาฉีดวัคซีนครับ วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับ ก็เลยถือโอกาสหยุดไปนะครับ หยุดไป แต่ว่าสารวัตรไปฉีดวัคซีนครับ บอกว่าไข่แตกพะนะพี่น้อง ไข่แตกพะนะ เลยสิพาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งจักหน่อยก่อน เราเป็นจั่งใดน้อสารวัตร นี่ครับเฮียนเล่าเด้อครับเฮียนสารวัตรเด้อนี่ ดูอะไร โอ้โห <laughs> เป็นไงอาบน้ำเมื่อคืน
อาบแล้ว
ฮะ
อาบแล้ว
อาบ
อาบแล้วไข่เล่งว่ะ <laughs> อาบแล้วไข่เล่งว่ะ
ฮะ เออ วัคซีนเข็มที่ 2ครับ
เจ็บคิงบ่คักว่ะเจ็บคิงเรื่องไข้
ฮะ มันเป็นในอาการมัน
มันก็ไข้นี่แหล้วมันก็เจ็บคิงนี่แหล้ว
เจ็บคิง มันฉีดเข้าที่แรกเป็นจั่งใด
บ่เป็นหยังดีๆธรรมดา
ฮะ
ขึ้นยามแลง
เด้
เป็นยามแลงว่ะ ว่ามันเป็นหยัง
ฉีดเข้าที่แรกว่าเป็นหยัง บัดยามแลงอะอาบน้ำเข้าเริ่มเป็นหนาวๆบ่
แม่น
เป็นหนาวๆขึ้นเป็น
ดังอันขึ้นไข้โลดตัวบัดนี้
จมูกอั้นขึ้นหายใจบ่ออกเลยแม่นบ่ บอกให้เอาไอ้ยาหม่องป้ายดังไว้
ที่นอนเลยเนาะ
เออ
มันไข้อยู่ว่ามื้ออื่นเช้า
ฉีดเมื่อวานครับสารวัตรพรุ่งนี้ทำงานต่อครับ
ได้อยู่ดอกมื้ออื่น
ได้อยู่แม่นบ่มื้ออื่น
จัดยาเขาจักสองชุดเลยมื้อแลง
ไปกินหลายๆนะกินพอดีพอดีเด้อกินยาพาราเขาให้กินแต่พาราเท่านั้นล่ะ กินยาหยังอะน่ะ
กินพารา
กระจายเส้นเลยบ่
ว่าสิซื้อยาสุดแก้ไขนะว่าถือมันลง
ฮะ
ยาสุดแก้ไขวะ
แก้ไข
เป็นยาสุดคือยาสุดกระจายเส้น
เจ้ ยายไปไส
มันไปหน้าตัว
หือ
ไปหน้า
เกี่ยวข้าวบ่
เกี่ยวแล้วทั้งบ้าน
สารวัตรบ่ได้เกี่ยวข้าวนำหมู่พอต้นนะครับปีนี้
สำบายอยู่ปีนี้
<laughs> ขับแมคโครอย่างเดียวอะ
เคลื่อนมือสีเขาเนาะเพิ่นบอกให้ไปสีอยู่โอ้ไปบ่ได้ดอกผู้นึงไข่แตกกันเนาะ
บ่ได้สีข้าว
มันน่าทิพย์ว่าเมื่อคืน
<coughs> ของนายสิวันสีมื้อคืน
ไปบ่ได้แล้วไข่วันนั้นเนาะ
ไปบ่ได้ก็บ่ไปหั้นตั่ว
นะมื้อเช้า
เอ้า ซาเล้งผู้ใดล่ะหั่น ฮะ เฮ็ดเท่แท้วะ โอ้ย จ๊าบขนาดเลย นี่ เอาสามล้อมาเฮ็ดเอาเลยตัวนี้ จ๊าบมาก จ๊าบมาก
ผ่านมื้ออื่นเช้าผ่านอยู่ดอกเช้าแท้ๆล่ะ
เตรียมตัวพรุ่งนี้มารับ
น้ำมัน
ไปลุยงานต่อครับ ชั่วโมงฮะ
น้ำมันนี่ไปมัน
ว่าบักอ่ำเกี่ยวข้าวหั่น ขุนดันเกี่ยวข้าว อยู่หั่นแต่ตาเป็ดน่ะ มื้ออื่นให้ตาเป็ดซ้ำก็สิแล้วอยู่ดอก เหลือแต่ผานหกพะนะ งานนั่นนั่น งานไถ งานไถเหลือแต่ผานหกบ่ทันแล้ว ตาเป็ดซ้ำก็จบ เฮาก็เฮ็ดงานชั่วโมง เฮ็ดไปเรื่อยๆ เบิดแล้วก็เอิ้นเสี่ยตะอุดรดั้มซิ่งมาแล่นดินเลย อยู่แถวนั้น
เจ้าไปไสมื้อนี้
หืม
เจ้าไปไสมื้อนี้
ไปหาเลาะหมู่ไอ้
เห็นไทยทางผีอยู่แม่นบ่
รถอยู่วังป่าป้อมล่ะ เขาเจ้าขุดดิน ไคอยู่บ่ซัก ไคอยู่บ่ซักว่ะ
มันสิย่างเดาตั้งแต่สิ
<laughs> กูวันกูสิย่างไปแล้วก็เด้าไปนำ งัก งักไป
<laughs> อ้าว มันคือว่าไข่วะ มันกินเหล้าเด้
ฮะ
มันกินเหล้าเด้ มันถือมาแล้วมันกินเลยเนาะ เออ คันข้อยกินข้อยก็ว่าข้อยบ่ไข้แล้ว
โอ้ย มียา มันสิได้ยาซั่นบ่
นี่ไง
กินเหล้าจั่งซั้น
มันกินเนาะ
ย่างไปนำ เด้าไปนำ <laughs> ย่างไปสองก้าวก็เด้าเทื่อหนึ่ง ย่างไปสองก้าวก็เด้าเทื่อหนึ่ง กลายเป็นคนเสียเส้นไปเลย
มันแล่นนำเส้นนำเอ็นพู้นเดะ
ย้านแต่แบบนั้นน่ะมันเจ็บคิงอยู่นั่นบ่
แม่น
ฮะ
แม่น เจ็บไปนำเส้นนำเอ็นคือเราไข้หั้นล่ะแต่เราไข้มันก็ปวดไปจั่งซั้นล่ะ
เด้อ
อาการเดียวกันล่ะ มันขึ้นยามคืนนำวะ
เข็มที่สองครับนี่สารวัตร แอคมาซิริมา
ครับ ปวดนี่แหละปวดหัวตีนน่ะ
แม่นบ่ อิหยังก่อ แอคมาซิริมาบ่อิหยังก่อ
อิหยังบุวะยี่ห้อหยังบุ ซีโนแวค
แอสตราเซเนกาบ่
อิหยังวะ บ่รู้วะมันฉีดอิหยังให้บุนี่
ฉีดหยังให้เอาอันนั้นล่ะติ
<laughs> เขาฉีดหยังให้เอาอันนั้นแหละ
<laughs> วันคือพ่อใหญ่อยู่ข้างบ้านแอคมาซิริมาเลาว่า ฉีดแล้วจักเป็นจั่งใด
ไปแข่งเบิดคืน
พอเราแข็งอยู่เบิดคืนเอาโลดว่าซั่น <laughs> โอ้ยไหล่เส้นไหล่เอ็นดีขนาดวะ แข็งเบิดคืนเลยพ่อใหญ่ว่าซั่น <laughs> อันนั้นแข็งมันไคอยู่นั่นแหล้วแนวอื่นแข็งติ ขาแข็งเที่ยละ
แข็งบ่โตเด้มันจัง
แข็ง <laughs> แล้วบัดนี้ครับอันแข็งเป็นบางครั้งแหม ย่างไปย่างไปแข็งเด้างับ <laughs> ย่างไปแข็งเด้างับ <laughs> เอ้ย
เอ็นกระตุกดิยังไปโดนๆ
เอ็นกระตุก เห็นผู้สาวผู้งามว่าสิย่างเข้าไปถามเขา ย่างไปย่างไป ย่างไปย่างไปว่าสิถามว่าอีหล่าคือผู้งามแท้ติย่างไปฮอดเขาเด้า <laughs> ย่างไปฮอดเขาก็เด้างับเลยโอ้ยเอาตีนยันเอาบัดนี้ <laughs> ลามกติ
จะเป็นบ้าเลยเตี้ย
เฮ้ยเป็นบ้าติ <laughs>
ไข้ขึ้นแล้วล่ะ
อืม
ไข้ขึ้นก็มื้อคืนเนาะ มื้อเช้านี่โอ้เจ็บคิงคักว่าบ่อยากลุกมื้อเช้านี่
เออ
เว้นเบิดยา6เม็ดพู้นดอกถือลงก็เว้น
กินข้าวได้บ่เนี่ยแซ่บบ่นี่
กินข้าวแซ่บกินข้าว
กินข้าวแซ่บแต่ว่าหั้งไข้แม่นบ่
แม่น
เป็นซั้น
ยังไข้
กินบ่ขมคอขมปากแม่นบ่
คือเรากินธรรมดาเนี่ย แต่มันไข้จั่งวะ
อ่ะ พรุ่งนี้ก็ เตรียมตัวครับลุยงานต่อครับ
เอิ้นเช้าพุ่นน่ะ รถ
ทำการ วิจัยเรื่องน้ำมัน V-Power ยังไม่จบครับ เติมเข้าไป200เอาเติมเข้าไป100ประมาณ170ลิตรครับ170ลิตร ก็ใช้ไปเพิ่งได้ชั่วโมงครึ่งครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปลุยต่อกันครับ ลุยต่อ แล้วก็เอาให้หมดถังเลยครับ เอาให้ไฟแดงเลย แล้วเรามาวัดกันดูว่า มาวัดชั่วโมงดูว่ามันจะได้กี่ชั่วโมงครับ ตัวนั้น รอติดตามชมกันครับ ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับผม แต่วันนี้เป็นวันพระพอดีครับ ที่โน่นก็หยุดนะครับ คือทางโซนอุดรนะครับ โซนอำเภอเพ็ญนะครับ อำเภอเพ็ญ อำเภอบ้านดุงครับผม แถวนั้นเขาจะถือกันนะครับ วันศีลวันพระใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ทำงานกัน ไม่ทำงานกันครับ ก็เลยได้มาพอดีก็มาฉีดวัคซีนพอดีครับ สารวัตร เอาครบครับ สารวัตร ครบแล้ว 2 เข็มครับ
ขันหัวนี่ไข่ว่าเอาแบบนี้เลย
ฮะ
ขันหัวนี่ไข่ว่าเอาแล้ว
ทุกคนต่างก็กลัวครับ ย่าน เพราะว่ามันมีบางคนที่แพ้รุนแรงครับ แพ้รุนแรงก็เฮ็ดให้ถึงกับชีวิตได้คือกันครับ ถึงกับชีวิตได้คือกัน
คนบ่มาฉีดหลายอยู่หมู่บ้าน
ฮะ
พวกเขาฉีดเข็มแรกแล้วเข็มสองเขาบ่มาฉีดหมู่บ้าน
เขาย้านติ
บ่รู้ว่าเห็นคนบ่หลายคือมือเข็มแรกเข็มสองบ่ค่อยมีคนเลยเนาะ
อ่ะ สละ